น้ำเพชร ลงมานอนน้ำตัวเดียวนะคะ แต่เขานอนตากแดด เราจะเอาให้น้องมาอยู่ในร่ม มา มา เข้าฮ่มมา อยู่ดากน้อง
เอ้ย
อยู่มา อยู่มา เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม มาอยู่ในฮ่มเถอะ มา มา มานอนอยู่ในฮ่มลูก
ไป
อยู่มา
เข้าฮ่มเร็ว
อยู่น้อง
ไป เข้าฮ่มนี่แหละ
อยู่น้องเข้าฮ่ม
ไป เข้าฮ่มก่อน
มานอนในฮ่มเถอะลูก
ไป
ตากแดด
ไป
ชอบแช่น้ำนะคะ
ไป
เพื่อนๆ อยู่ในคอก แม่ก็อยู่ในคอก มาตัวเดียวเลย นอนในฮ่ม มาอีกหน่อยเดียว ไปถึงแล้ว มานอนฮ่มเถอะมา
เอาไป
มาลูกมา
เออ
อย่ามาเรื่อยๆ ก็ถึงฮ่ม
ไป เถอะไปละ
นอนฮ่มลูก โอ้ มันเลิก มันเลิก มันเลยบ่อยากมา ชอบแช่น้ำนะคะ มันเลิก ล้างกะมังตั้งพุ้น แล้วก็เปิดน้ำคอยพยุงน้องไป เราเอาอ่างน้ำมาให้น้องนอนแล้วนะคะ จะได้นอนอยู่ใกล้ๆ แม่ในคอก ตอนนี้ยังไม่ใส่น้ำ ยังไม่ทำเสร็จ น้องก็มานอนแช่น้ำเสร็จแล้ว <laughs> มักหลาย มักเล่นน้ำ มาตัวเดียวกับมา มันเลิกอยู่หั่น มันตื้น มันเลยอยากนอนหม่องตื้น ฟังเสียงแม่งอสิ งองออยู่พุ้น แม่งามใจงอหายล่ะ น้ำเพชร เอากะมังมาล้างแบบแม่บอกก็บ่เสีย ล้างง่ายแล้วไว ได้ไปใส่น้ำแล้วมาอยู่น้องไป นอนเล่นจอมๆ อยู่ค่ะ น้ำเพชร นอนตัวเดียวก็นอนเด้อเพิ่นนี่ แม่กับหมู่อยู่ในคอกพุ้นเด้อ น้ำเพชรมาตัวเดียวเลยพุ้น บ่สนเลย มาตัวเดียวเลย มักแช่น้ำ มักนอนน้ำ นอนนี่อยู่ฮ่ม อยู่หั่นมันแดด น้องน้ำเพชรชอบเล่นน้ำนะคะ <laughs> ไอ้ดงไปแล้ว เหลียวนำก้นเลยวะ เหลียวนำก้นได้เลยติ น้ำเพชร มักเกิง มักน้ำน่ะ ไปใส่บัดนี้ ไปใส่ ไป เฮ้ย มันยังไป หม่องนี้น้ำเลิก หนูจะเป็นควายหรือหนูจะเป็นฮิปโป <laughs> หนูแช่น้ำเหมือนฮิปโปเลย แช่น้ำเหมือนหมูเด้งเลย ไปแล้ว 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 โอ้ย ล้ม ไปแล้ว อ้ายล้าง เออ อ้ายล้างกะมังน้ำอยู่ อ้ายกำลังล้างกะมังน้ำ ล้างกะมังน้ำให้หลานนอน ไป ไป ขึ้นไป โอ้ย มานอนตัวเดียวกับมา ถ้านอนในกะมังนำอ้าย เดี๋ยวให้อ้ายใส่น้ำก่อน ไป ไปล้างฟ้าว ล้างฟ้าว มาใส่น้ำให้น้องว่ะ ไปยัง อีหล่าไปถ่ายอยู่พุ่น ฮ้อนแดด เอาสินำกะมังนะ <laughs> เอ้ย ก็นำกะมังน้ำนำอ้ายแล้ว นำกะมังนำอ้ายแล้ว ให้อ้ายเฮ็ดให้เนาะ เปิดสายยางใส่น้ำให้น้องนอน ชอบแช่น้ำ ชอบเล่นน้ำนะคะ เราจะเอากะละมังใหญ่ล้างใส่น้ำให้น้องนอน ปะ เอาไปถ่ายอยู่ฮ่มปะ มันฮ้อนแดดปะ น้ำเพชร น้ำเพชรปะ เข้าฮ่มปะ ไปถ่ายอ้ายอยู่ฮ่มปะ ปะ อุ้ย ฮ้อนนะ มา ฮ้อน น้ำเพชร ฟ้าว ฟ้าวแน่ บ่ต้องหลอนดีปานนั้นดอก ทั้งนอกคือเสื้อน้อง มันฮ้อน ปะ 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 น้ำเพชร น้องขึ้นไปนำบักหลายด้วยนะ แล่นมาแล้วก็ขึ้นไป
ไปล่ะ
มา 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 นั่น แล่นนำก้นแล้วน่ะ มา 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 <laughs> แล่นนำก้นกะมังน้ำแล้ว <laughs> ตั้งไว้ทั้งนอก มันไปบ่จืนไหน เออ ตั้งไว้นอกๆ นี่ล่ะ ไปเอาละสายยางเปิดน้ำมาโลด น้ำว้า อย่ามากวนน้อง เราจะเปิดน้ำใส่ให้น้องนอน น้ำว้า กะมังน้อง น้ำว้า น้ำว้าหอมแก้มน้องแล้ว หอมแก้มน้องน้ำเพชรแล้ว โอ้ย หอมกล้องแม่ จุ๊บจุ๊บ อ่ะ จุ๊บ โอ้ จุ๊บกัน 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 มา บ่ไปดอก บ่ไปพุ่นดอกลูก มาถ่ายอยู่กะมังละ อ้ายไปหาน้ำอยู่ อ้ายกำลังหาสายยางมาเปิดน้ำให้ลูก เราจะเปิดน้ำให้น้อง เล่นน้ำในกะละมังกัน กำลังต่อสายยาง น้องน้อยมักแช่น้ำ <laughs> สำรวจดูกะละมังยังไม่มีน้ำ มักคักน้องน้ำเพชรมักแช่น้ำ บ่ไปหนองอีกเด้อ มันฮ้อนแดดลูก มันหยังล่ะลูก มันหยังนะวะ มันหยังลูก มันหยังนะวะ มันร้อน อ้ายกับน้อง จุ๊บกัน จุ๊บกัน ก็ย้ายสายยางอันอยู่พุ้นมาใส่ก๊อกในครัวเฮาตรงมานี่ตะ มันยังไกลไหมลูก เราจะทำอ่างน้ำให้น้องน้ำเพชรกัน น้องน้ำเพชรชอบแช่น้ำ เราจะทำอ่างน้ำให้ จะทำอ่างน้ำให้น้องเล่นกัน ไปไส ดื้อแท้เด้ น้อยๆ นี่ดื้อแท้เด้ บ่ธรรมดาเด้เนี่ย <laughs> ดื้อหลายเด้อ บ่ธรรมดา ดื้อ ดื้อ บ่ไปดอก บ่ไป บ่ไปนำอ้ายดอก มาถ่าอยู่พี้ บ่ไป ไปถ่าอยู่อ่างน้ำ <laughs> เราจะทำอ่างน้ำให้น้องกัน เปิดน้ำขึ้นแท็งก์ไป ล้างสายยางก่อน จับหงายล้างสายยางก่อน จับสันขึ้น จับสันขึ้นดูลูก เออ จับสันแล้วก็ล้าง เราจะเอาน้ำใส่ให้น้องนะคะ ดูน้องยืนเฝ้ากะละมังน้ำสิ ดู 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 สิลงเป็นบ่เนี่ย สิลงเป็นบ่ เราจะทำ เอาขยับมา เออ เล่นฮ่มๆ เล่นอยู่ฮ่มบักขาม ลงเล่นได้ รู้จักหมดเลย <laughs> ตัวเล็กๆ น้อยๆ ชอบเล่นน้ำ เราทำบ่อน้ำให้เขา ดู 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 เอาก้าวขาลง ก้าวขาลง ลงเป็นบ่ ลงเป็นบ่ ก้าวขาลง น้ำบ่ทันหลาย ลงทันเป็น
เฮ็ดหน้าเพื่อแม่
<laughs> ถ้าน้ำหลายแล้วสิลงเป็น เอ้า เนาะ ก้าวขาลง มาอีหล่ามา มา รอน้ำเต็มก่อนนะคะ แล้วเราจะเอาน้องมานอน